กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงงวดนี้ให้มานะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ 79 89 92 79 89 92 หน้ามานะครับท่านผู้ชม 89 92 89 92 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝันเป็นจริงนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไอ้ไข่ให้โชค ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ เลขท้าย 3 ตัวให้มานะครับ 013 013 013 2 ตัวนะครับ 13 10 30 13 10 30 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไอ้ไข่ให้โชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ยังอยู่กับไอ้ไข่ให้โชคนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ เน้นหลัก 3 นะครับ 38 39 32 38 39 32 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขท้าย 2 ตัวไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 2 หลัก 10 ให้หลัก 7 หลักหน่วยให้หลัก 9 วิ่งนะครับมาชัวร์นะครับ เด่น 2 วิ่ง 2 ชอบ 2 จัดเลยนะครับ 24 25 28 74 75 78 94 95 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ 2 ตัวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดคณะนะครับ แอดคณะนะครับ 2 ตัวบนล่างนะครับท่านผู้ชม แอดคณะ 2 ตัวบนล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้มานะครับ ให้ 00 ให้ 01 ให้ 11 ให้ 77 ให้ 29 ให้ 17 ให้ 70 ให้ 74 เลขกันนะครับ 91 61 97 เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดคณะนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ งวดวันที่ 1 กันยา 67 นะครับ อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ